เดี๋ยวดิเหี้ย
เฮ้ยทำไรอ่ะ
ขายแก๊สครับ
ไม่ใช่
นะ
พิสูจน์เหรอ
วันนี้เรามาขายแก๊ส
เออ
ขายแก๊สนั่นแหละ
ขายแก๊สเลย
ไอสัตว์ไม่รีเสียงให้กูอีก
อีแล้วจะหลับอยู่แล้ว เอาซะหน่อย
ก็จะมาเป็นบ๊อบซ่าหน่อย
ครับผม
นะวันนี้เราจะลองแก๊ส ผลิตภัณฑ์แก๊สของเรานะครับ
ครับ ช่วงนี้
ที่เพิ่งมาใหม่
ร้อนมาก
ร้อนมาก
แนะนำเลย
ตัวนี้ เราขายอยู่ไม่ได้ดิสเครดิตนะ
อ่า
เราขายอยู่เหมือนกัน
อ่า
ตัวนี้6เขาว่า 6.5 กิโล
อ่า
ตัวนี้8 กิโล8 ถึง9 กิโลทั้ง2ตัวเป็น
ประมาณ8 กิโล 8
R134A แต่ผสม LPG
อืม
นะครับมันก็จะน้ำหนักมันก็จะเบาหน่อย
อืม
แต่เขามีสูตรของเขาแหละ
อืม
นะแต่คือเวลาเราชั่งน้ำหนักอะ เรามีตาชั่ง
เฮ้ย โอ้โห
เรา มีตาชั่งนะครับ
อืม
โอเคตัวเนี้ยมันตีว่า500 ml
อืม
500 ml คือถ้ามันเป็น 134A เพียวๆมันก็จะขึ้นว่า 500 ml ขึ้นไป
อืม อืม
อาจจะเป็น5หรือ600 ml
อืม
แต่ถ้าเป็น ผสม LPG อาจจะเบากว่า500
อืม
กรัมนะ
อืม
อันนี้ลองปึ๊บ
อืม
329 กรัม
อืม
329 กรัมก็ตีง่ายๆว่า กระป๋องอาจจะ500 ml
อืม
แล้วก็ ตัวเนื้อแก๊สแค่400 ml
อืม
ตัวเนื้อแก๊ส400 ml แล้วก็
อืม
ที่หายไปประมาณ80 70-80 อาจจะผสม LPG
อืม
มันก็เลยอยู่แค่นี้
อ่าฮะ
นะจ๊ะ อันนี้หนึ่งตัวนะ ตัวนี้อีกหนึ่งตัว ตัวนี้ตีว่า 1000 ml อันนี้ไปกันใหญ่เลย
อ่า อืม
เพราะว่าน้ำหนักแม่งใกล้กันมาก
อืม
นะจ๊ะ ปึ๊บวาง
อืม
400แสดงว่าผสม LPG เยอะกว่า
อืม อืม อืม
คือ LPG เนี่ย อากาศตัวเนื้อแก๊สมันจะลอย
อืม
มันจะฟุ้งออกมันจะไม่ได้ลงดินเหมือน
อืม
134A
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้า 134A เพียวๆอ่ะมันต้องลงดิน
อืม
มันอากาศมันจะไม่ลอยขึ้น
อ่า
มันจะไม่ขยายตัว
อ่า เฮ้ย
ยิ่งถ้า LPG อ่ะถ้ามีผสม LPG ขึ้นไปเนี่ยเวลาใช้ไปอากาศร้อนๆอ่ะ
จะดันจะดัน
อากาศมันจะขยายตัว
อ่า
นั้นมันไม่มีเพดาน
อ่า
แต่ถ้าเป็น 134A เพียว แรงดันอยู่ที่ 80 ถึง 100 psi
อืม
มาตรฐานจะอยู่ที่ 80 ถึง 90แต่ถ้าร้อนจัดๆเลย
อืม
สูงสุดเลยของมันเลยคือไม่เกิน 100 psi
อืม
เพราะฉะนั้น 134A จะ safe ที่สุดถ้าเป็น
อืม
134A เพียวโดยไม่ผสมนะ
อืม
ตัวนี้
เฮ้ย นี่วิทยาศาสตร์จัดเลยนะ
ฟังเข้ามาอีกทีนึง
<laughs> ไอเราก็นึกว่าเออ
เฮ้ยตกเลขตกวิทย์ นี่อันนี้เราตี
อันนี้ที่ นำเสนอ
80 psi เพื่อเทียบกับตัวแรงดัน
อือฮึ
kg ต่อตารางเซนติเมตร cm กำลังสองก็จะคือ
อืม อืม
5.5 kg
อืม
แต่คิดว่าน่าจะต่ำกว่า 5.5 kg ด้วยนะ
อืม
แต่เราตีให้มันสูงไว้ก่อน
อืม
นะครับแล้วก็ net content เนี่ยก็คือ 400 กรัม
อืม
เวลาชั่งปุ๊บปึ้ง
เฮ้ย
500 Net Content เราสั่งผลิตโรงงานในไทยเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วแก๊สไทยอ่ะ มันจะให้เบาๆ ถ้ากระป๋องไหนที่เป็นแบรนด์สกรีน
อืม
ระเบิดง่ายมาก เพราะ LPG ล้วน
อืม อืม
แล้วก็เบามาก
อืม
ลองเอาไปชั่งดูไปหาซื้อได้กระป๋องสั้นนะ
อืม
ไม่ใช่กระป๋องยาวนะ กระป๋องสั้น
อืม
อันนี้เราสั่งพิเศษ
อืม
เพิ่มเนื้อแก๊สเข้าไปให้ตรงกับฉลากที่เราทำขึ้นมาก็คือ 400 กรัม
อืม
มันคือ net content มันไม่ใช่
อืม
overall หรือรวม
อืม
เพราะฉะนั้น net content เนี่ย 400 กรัม กระป๋องมันจะอยู่ที่ประมาณที่คุยกันนะคือ 100 กรัม
อืม
เนี่ย 500 เป๊ะ
อืม
ผมจะทำ 500 ml ก็ได้แต่คุณได้เนื้อแก๊สแค่
เออ
400 ไง
เออ
เพราะฉะนั้นผมก็ทำแค่ 400 จริงใจกับลูกค้าไหม
เออ จริงใจ จริง
โอเค เราแกะ test เลย
เอางั้นเออ ไม่เก็บไว้ขายเหรอ
ใช้ได้เหรอ มีเป็นพันเป็นหมื่นกระป๋อง บ้าบอ อันนี้
เออแกะของใหม่แต่ว่าอันนี้
คือหัวแก๊สที่เป็นของไทย
อืม อ่า
ในตลาดในประเทศไทยหัวแก๊สตัวเนี้ย จะเจอทุกยี่ห้อเลยที่เป็นแบรนด์ของไทย
ครับ
สังเกตง่ายๆเลยคืออันเนี้ย ถ้าเปิดมาเป็นหัวแดงปุ๊บเนี่ย
อืม
แสดงว่าติดสัตว์ไม่ใช่
ไม่ใช่ นั่นหมาเออ
<laughs> อันนี้เป็นของที่ผลิตในไทย
เออ
มันจะไม่สามารถที่จะ อัดกับตัว
MWS เหรอแม็กยาวอ่ะ
แม็กที่มันวาล์วมันเล็กอะวาล์วมันแคบอะ
เออ อ่า
เพราะฉะนั้น
วิธี
วิธีแก้ไขเบื้องต้นก่อนที่ผมจะ
เอาคัตเตอร์ปาด
สั่งเข้ามาสั่งหัวตัวนี้เข้ามานะ
อ่า
คือปาดหัวข้อนี้
อ่า เดี๋ยวแป๊บนึง
ข้อที่สองข้อกลางเนี่ย
อ่า ครับ
หาตะไบหรือหาคัตเตอร์ปาด
คัตเตอร์ปาดนั่นแหละมีลูกค้าลองแล้ว
ปาดเพื่อใช้ได้เพราะว่า
ให้มันเสมอกัน
อันนี้เดี๋ยวเราให้ดูตัวนี้ เทียบดูชนแบบนี้ ปึ้ง เห็นไหมข้อชนข้อไหม
อืม
ไอ้ข้อกลางของแก๊สแดงเนี่ย
อืม
ข้อกลางของแก๊สแดงเนี่ย
อืม
มันใหญ่กว่า
อ่า
นิดนึง
อ่าแต่อันนี้มัน
เพราะฉะนั้นเวลาอัดปุ๊บเนี่ยมันไม่ถึงพอมันไม่ถึงปุ๊บมันชนข้อนี้
อ่า อ่ามันก็จะฟูออก
มันพอมันฟู่ออกเสร็จปุ๊บก็คือไม่เข้า
มันจะตกใจ มันว่ามันไม่เข้า
ทีเนี้ย อันเนี้ยผมสั่งมาแล้วแต่ใช้เวลาหน่อย
ครับ
ตัวเนี้ยไอหัวตัวเนี้ยผมสั่งมาแล้ว
อืม ขอล็อตต่อไปแล้วกัน
สั่ง ขั้นต่ำของจีนไม่ต้องสั่ง 20,000 หัว
อืม
จะขายหมดไหม
หมดสบาย
เดี๋ยวจัดให้
อ่า
แต่อันนี้กระป๋องตัวนี้เป็นโดมสั้น มันจะมีโดมยาวด้วยนะ
อ่า อ่า
มันมีโดมสูงด้วย อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ถ้าสมมุติว่าลูกค้าโอเค complain มาได้นะ ว่าเฮ้ยมันไม่มีตรงไหน
อืม
ผมปรับปรุงให้
อืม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 
แล้วก็ถ้ามาสมมุติว่าโอเค สูตรมาตรฐานนิ่งแล้ว ผมจะเปลี่ยนเป็นสกรีนกระป๋อง
อ่าอันนี้ผมเอามาลองให้ก่อน
นะ ในราคาเท่าเดิม
เออ
ไม่ขึ้น พยายามจะไม่ขึ้นนะ พยายามจะไม่ขึ้นน่าจะเปลี่ยนอัปเกรดฉลากใหม่
อ่า
ให้มันดีขึ้นทีนี้เราจะมาทดสอบ
ครับผม
3 ตัวนี้ 1 2 3 ว่าแรงดันประมาณเท่าไหร่
ครับ ครับ ได้
แล้วก็ เราจะมี test แม็ก 1 2 3 ประมาณนี้
เป็นแม็ก Glock 17
แก๊ส Glock 17 Gen 5 V2 นะครับ
เวอร์ชัน 2 แล้วก็ test กับปืน
ตัวนี้
อ่ะ
ไม่ต้องเขย่า เพราะว่า
แน่น
มันเป็น 134A อย่างที่บอกคือมันลงดิน เพราะมันลงดินปุ๊บพอคว่ำปุ๊บเนี่ย เนื้อแก๊สมันลงมาอยู่แล้ว
ๆอืม
เราก็อัดได้เลย จะนานหน่อยเพราะว่า เนื้อแก๊สล้วนๆอันนี้เรื่องจริง
เฮ้ย แต่จริงๆไม่ได้ว่าอะไรนะหมายถึงว่าเลือกใช้ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวจะเห็นความเร็ว
แม็กที่หนึ่ง แม็กที่หนึ่งคือ 134A นะครับ
อันที่สอง
แม็กที่สองนี่เปิดแก๊สกระป๋องใหม่นะ
เออ ก็หนึ่ง
เขย่าอันนี้ต้องเขย่าหน่อย นะครับให้มันผสมกัน ปึ๊บ ลองนับวิดูได้นะว่ามันเต็ม เนี่ยเต็มไวกว่า
อืม
นะครับ ปึ๊บอันที่สองนะ
อืม
อันที่สามคือ กระป๋องใหม่เหมือนกัน
เออใหม่เหมือนกัน หมดแล้วที่ร้านไม่เหลือไว้ขายแล้ว จับเทสหมด โอเค
เต็มไวกว่าถ้านับวิดูดีๆ
ครับ
เต็มไวกว่าไล่เลย
อืม
ไล่ไปเลยตึ๊ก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 
ได้เลยนะโอเค
เราใส่แค่1 2 3 4 5 5 เม็ดพอ
5 นัดอ่ะ
แม็กละ5 เม็ดพอ1 2 3 4 5
เออ
5 เม็ด1 2 3 4 5 5 เม็ด
อืม อ่ะเห็นเลยเครื่องวัดแกะใหม่อีกไหมเนี่ย
กล่องเป้า
กล่องเป้าอยู่นี่
อ๋อ โหอ่ะกล่องเป้า เดี๋ยว
เครื่องวัด
กล่องเป้า เครื่องวัดแกะใหม่
วัดลูก20
FPS 20
แต่ไอ้ลูกที่โหลดเข้าไปน่ะ20หรือเปล่า
อันนี้ก็17 Gen 5 MOS
ครับ
มาดูอีกนะ
แม็กแรก
เอาอะไรดี
เอาของนั่นน่ะแก๊สใหม่เลย
เอาแรงสุดหรือแก๊สใหม่
แก๊สใหม่ก่อน
แก๊สใหม่ปึ๊บ
อืม
นะแก๊สใหม่ ตรงนี้
อืม
ยิง252
อืม
248 248 245 241
ครับ
5 นัดพอดี อยู่ประมาณ24ถึง25อาจจะ เอาต่อไป ตัวนี้ ตัวนี้นะตัวนี้นะสองเท้านะ
ฟองเท่า โอเค
ขึ้นลำ ปึ๊บ
ไป
ต้องเคลียร์ไม่ต้องเคลียร์หรอกนัดที่6ไปเลย282
282หืม
277
อืม
276 273
อืม
272
อืม
อยู่27ถึง28
อืม อ่ะตัวแก๊สที่3
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งจ้ะ นี่นะ
ครับ อุ้ย อุ้ย เสียงนี้รู้เรื่อง
แตกไหม ถ้าอากาศร้อนก็แตก
อากาศร้อนๆนะ
แตกแน่นอน
เล่น เล่นแค่นี้พอนะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
มารุอีนะ
อันนี้จองมาแล้วหรือไงครับจองมาแล้วชื่ออะไรครับ
อ๋อ
เบิร์ตคุณเบิร์ตนะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ
โอเคนู่นโอเคเดี๋ยวจัดการให้ครับ ใช่ครับ
โอเคไปทางนู้นเลย
โอเค
อาจจะ
ครับ
มาเรื่อยๆออกเรื่อยๆ
ออกเรื่อยๆนะเจน5 นะ
Glock 17 Gen 5ออกเรื่อยๆ นี่นะ
ครับ
ถ้ายิง อากาศภายนอก มันก็ขยับขึ้นมาอีก
อืม
ถ้ามี LPG ผสม
นี่ห้องแอร์นะ
อันนี้เอาอุณหภูมิปกติเลย25
มา ร้อนนะ
โอเค25องศา26 องศา
ครับ อืม
หรือ 27อุณหภูมิประมาณนี้แหละเพราะว่าตรงนี้มันอากาศมันร้อน
อืม อืม อืม
ถ้าอย่างเงี้ย แก๊สตัวเนี้ยก็จะแรงขึ้น
อืม
แรงขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืมเนี่ยผมวางเรียงเนี่ยอย่างเงี้ย
คุณคิดว่ามารุอิวิ่ง320อ่ะ
มีโอกาสไหมล่ะ
นี่แค่8กิโลแล้วเว้ย
เออ
แล้วไปเจอแก๊สยี่ห้ออื่นที่บอกยิงมารุอิได้อ่ะ9กิโลอ่ะยิงได้ไง
ไม่
แตกหมดเอาจริงๆแตกหมดแต่เขาไม่มีขายไง
อืม
ฮะ
ลองเลือกใช้กันดู
นี่ขนาด 134A นะ
ครับ
ถ้ายี่ห้ออื่นเนี่ยที่บอก9กิโลเนี่ยคือ LPG ล้วนนะ อาจจะมีผสมอาจจะมีผสมแหละแต่ไม่รู้ว่าคืออะไร
ลอง อืมอืม
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะ มันไม่ได้บอกหรอกว่า อัตราส่วนอะไรข้างในคืออะไร
อืม
อย่างเงี้ยก็ไม่ได้บอกว่า มี LPG ไหมไม่มีอันเนี้ยผมต้องลอกสติกเกอร์ออกมาถึงจะรู้มี
อืม
LPG
เออ
เพราะฉะนั้นผสม LPG หมด 13CA เพียว
อืม
จะไม่มี LPG
อืม
แต่ตัวนี้เป็นสูตรเป็นน้ำยาที่ผมสั่งมาจากฮ่องกง
อืม
ก็คือเป็น 13CA ที่ใช้กับปืน
อ่า
ก็คือเป็นสูตรฮ่องกงที่เขา ส่งให้กับตัวญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นตัวเนี้ย
อ่า
ใช้ได้ นะแต่
และแนะนำให้ใช้ด้วยช่วงนี้
แนะนำไม่ใช้แต่อาจจะมีปรับสูตรเช่นอาจจะผสมให้นิดนึงเพื่อให้ความเร็วมันเกิน250ขึ้นไป
อ่า
นิดหน่อยเพื่อให้เทียบเคียงกับตัวนี้
อ่า อ่า
ก็เดี๋ยวอาจจะเป็นสูตรเพิ่ม
อ่า
สูตรและฉลากใหม่สีใหม่อะไรเงี้ยเป็นลายใหม่
อ่า ไอ้ลูกค้ามีอะไรก็
มีอะไรก็คอมเพลนมา
คอมเมนต์คอมเมนต์มา
ว่าเอ้ยแต่อันเนี้ยเรารู้แล้ว
อ่า
เรารับรู้แล้วว่า
ใช้ไม่ถนัดอ่ะใช้ไม่ถนัดจิ้มยาก
มันจิ้ม ไม่ถนัดบางยี่ห้อนะ
อืม
บางยี่ห้อบาง magazine บางรุ่นจิ้มไม่ถนัดแต่ถ้าสมมุติว่า
อ่า ใช่
เราจะเอาที่มันเป็นหัวเหล็กผมสั่งให้ได้
อืม อ่า
สั่งให้แล้วแหละไม่ใช่สั่งให้ได้หรอกเดี๋ยวจะเปลี่ยนล็อตหน้าล็อตหน้าล็อตหน้าล็อตนี้ขอ
ขอล็อตหน้าแล้วกันนะ ขอแก้ตัว
อุดหนุนกันหน่อยหมื่นกระป๋อง
เออ เออ
สั่งมาแล้วหมื่นกระป๋อง
หมื่นเลยเหรอ
หมื่นกระป๋อง
เอาไปลองกันก่อนนะอ่ะ
เอาไปลองกันก่อนแต่ใช้ดีนะ
เออ เออใช้ดีใช้ดี
คือเนื้อด้วยเนื้อแก๊สมันเยอะกว่า
อืม
โดยปกติแล้ว magazine พวกนี้มันประมาณ2แม็ก
อืม
แต่ถ้าใช้ตัวเนี้ย ต้องมี3 ถึง 4แม็กนะ
อืมแน่นๆเลย
แน่นๆเลยเพราะว่ามันเนื้อมันแน่นมันไม่มีอะไรที่แบบผสมนะ
อืม เออ อืม
เพราะนั้น
ลองดูลองดู
ลองดูนะจ๊ะ
ครับ
กระป๋องละ220 บาท
จ้ะ
อันนี้
อ่า
25 25 ถูก
อ่าแต่ถามว่าสองอันนี้เล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นะ
เล่นได้เล่นได้
แต่ว่า
เล่นได้เล่นได้
ไม่เอาแรงกว่านี้แล้วนะ
เอาตรงไหม
เออ
ต้นทุนอะไอ้เหี้ยที่ถูกไอ้แพงกว่าแก๊สนอกอีกนะ
เออ
แพงกว่านะต้นทุนนะแต่ผมขายกำไรน้อยกว่าเพราะว่า
เออ เออ อยากให้ลอง
เดี๋ยวจะหาว่าแก๊สไทยแม่ง เหี้ยแพงกว่าแก๊สนอกคุณไม่ซื้อ
เออ
นี่โปรโมชั่น2 ยี่
โอเค
เมื่อไหร่ที่เป็นกระป๋องสกรีนเมื่อไหร่ผมขึ้นเป็น300นะ
เออ300เลย
เออ นะติดต่อมาได้นะครับ
ลองดูลองดู
K Hobby 0912224236 นะ
ครับผมครับ
เว็บไซต์ www.k-hobby8.com ร้านหน้าร้านอยู่เมกาพลาซ่าสะพานเหล็กชั้น 2 ติดกับ
ครับ
Shopee Express นะ อันเนี้ยไม่สะดวกมาไลน์สั่งส่งไปรษณีย์ได้
จ้ะ
นะครับมันเป็น 134A ไม่ระเบิด
จ้ะ
ไม่ระเบิดแต่อย่าไปเขวี้ยงลงพื้น
ระเบิดแน่นอน
ระเบิดแน่นอนนะครับ แต่ระเบิดก็เย็นๆ
เออแก๊สแอร์
อาจจะโดนก็ขาแหกหน่อยกระป๋องฉีกใส่ขาอะไรอย่างเงี้ย
จะไประเบิดทำไมล่ะ
โอเคประมาณนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ